ดิฉันอยากขอคำแนะนำค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกสาวเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
ค่ะ
เพราะว่าลูกยังเด็กค่ะ คุณแม่บอกอายุไม่เกิน 13 ปีนะคะ ดิฉันเห็นมีคราบเลือดที่กางเกงในของลูกค่ะ พอถามลูกลูกบอกไม่รู้ค่ะ และลูกยังไม่มีประจำเดือน เราจะทำยังไงดีคะ เพราะว่าเด็กบอกไม่มีอะไรและก็ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แต่แม่เนี่ยรู้สึกเป็นกังวลมากๆเลยนะคะดิฉันจะรู้ได้ยังไงว่าคราบนั้นคืออะไรคะ
ค่ะ
และตอนนี้ก็เก็บกางเกงในของลูกเอาไว้ไม่ได้ซักเผื่อถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริง จะได้เอาไว้ใช้เป็นหลักฐานค่ะ ดิฉันทำถูกต้องไหมคะ
เด็กอายุ 13 ปี
ค่ะ
ซึ่งไม่เด็กแล้ว
วัยรุ่นแล้ว
ค่ะถ้าเขาบอกว่าไม่มีอะไรนี่แม่ประเด็นนี้น่าสนใจตรงที่ว่า ตัวคุณแม่เองเจ้าของคำถามดูเหมือนดูคือคำตอบที่บอกว่าไม่มีอะไรแต่คุณแม่ยังคงเก็
กังวล
ยังไม่เชื่อใจลูก
บหลักฐานไว้อีก
ค่ะ
นะคะตรงนี้น่าสนใจว่าคุณแม่กำลังเข้าใจว่าข้อมูลที่ได้รับจากลูกอาจจะไม่เป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมาหรือชัดเจนมากพอนะคะสรุปง่ายๆคือเหมือนคุณแม่ไม่ค่อยเชื่อ
ค่ะ
ไม่เชื่อใจ
ว่าไม่มีอะไร
ค่ะ
นะคะอยากจะให้คุณแม่ลองทบทวนดูว่าความสัมพันธ์ที่แม่ลูกเป็นยังไง
อืม
นะคะแล้วเพราะอะไรทำให้คุณแม่ไม่กล้าที่จะเชื่อในคำพูดของลูกที่ว่าไม่มีอะไรปัญหานั้นเป็นที่ตัวลูกลูกเป็น13ขวบที่ไร้เดียงสาสุดๆนะคะหรือลูกเป็น13ขวบที่ไม่กล้าบอกความจริงบางอย่างให้กับแม่ปกปิดความจริงจากแม่นะคะเมื่อมองปัจจัยด้านลูกและองค์ประกอบด้านลูกว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกก็หันกลับมามองด้วยแล้วฝั่งของคุณแม่เป็นอะไรนะคะคุณแม่เองมีความเชื่ออะไรบางอย่างมากเกินกว่าธรรมดาไหมว่าลูกน่าจะโดนอะไร
ค่ะ อืม
คุณแม่เอาความเชื่อนั้นมาจากไหนมาจากการเห็นร่องรอยบางเรื่องบางประเด็นเช่นลูกหายไปที่บางที่นานๆลูกทำตัวมีเลสไนคุณแม่มีข้อมูลบางอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่เชื่อลูกหรือทุกอย่างไม่มีอะไรเพียงแต่คุณแม่รู้สึกไม่เชื่อ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราเจอได้นะคะในคุณแม่บางท่านที่มีประวัติของการเห็นเหตุการณ์การทำร้ายทางเพศมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่บางท่านที่มีประวัติถูกทำร้ายทางเพศโดยตรงเองมาแล้ว
อืม ค่ะ
คือแผลใจบางอย่างของคุณแม่ไปรบกวนกระบวนการคิดแล้วก็ทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นในตัวลูกหรือสิ่งเหตุการณ์แวดล้อม
อืม
นั้นคุณแม่ต้องแยกแยะตรงนี้ก่อนว่ามันเป็นเพราะเราหรือเป็นความไม่น่าเชื่อใจของลูก
ค่ะ
สองเรื่องนี้มันมา ประสานกันตรงกลางทำร้ายความสัมพันธ์แม่ลูกอยู่ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งที่ลูกบอกและแม่คิดว่าแม่ไม่ค่อยเชื่อแฮะหรือว่าสิ่งที่แม่ถามแล้วลูกไม่กล้าบอกแฮะอันนี้แปลว่าสัมพันธภาพมีปัญหาแล้ว
โอ้
นะคะ การจะถือโอกาสเอาเรื่องนี้มาเป็นช่วงเวลาของการสานสัมพันธ์ใหม่เป็นเรื่องที่ทำได้
อืม
นะคะคุยกับลูกแบบไม่ตัดสินค่ะไม่ใช่มีอะไรโกหกแม่หรือเปล่าปิดบังแม่หรือเปล่าไม่คุกคามเขา
ค่ะ
คุยแบบเป็นกลางๆหนูรู้เปล่าว่าแม่เห็นอันเนี้ย
อืม
ซึ่งการเห็นเลือดอยู่ที่กางเกงในมันเกิดขึ้นได้จากหลายอย่างเลยลูก
ค่ะ
โรคติดเชื้อบางอย่าง
ค่ะ
นะคะก็ทำให้เกิดอย่างนี้ได้ เรื่องของการกระทบกระแทกหรือว่าการออกกำลังกายด้วยท่าที่ไม่เหมาะสมหรือแม้แต่การมีอะไรควานเข้าไป
อืม ค่ะ อืม
ล้วงเข้าไปในบริเวณนั้นจนกระทั่งเกิดบาดแผลเล็กๆน้อยๆก็ตามก็สามารถเป็นคราบเลือดได้
ค่ะ
หรือคราบนี้อาจจะเกิดจากช่องทวารหนักมาจากก้นลูก
ค่ะ
ริดสีดวงแต่13 ขวบก็ไม่พึงจะมีริดสีดวงนะคะอายุน้อยเกิน
อา ท้องเสียอะไรเงี้ยนะคะค่ะ
ท้องเสียเป็นมูกเลือดไหมโน่นนั่นนี่หาข้อมูลแบบกว้างๆโดยไม่ชิงตัดสินลูก
ค่ะ
นะคะและพร้อมกันนั้นก็บอกกับลูกได้ว่าประเด็นที่เราห่วงใยนั้นเนี่ยได้แก่อะไรบ้างความรู้สึกของเราเป็นยังไง
อืม
สังเกตท่าทีของลูกถ้าความสัมพันธ์เดิมไม่ดีอยู่แล้ว
อืม
ลูกดูหลบตาดูหงุดหงิดไม่พอใจ
ค่ะ
ดูมีอะไรปิดบังคุณแม่คิดว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แล้วคุณแม่เจาะต่อไปไม่ได้อันนี้ไปหาผู้เชี่ยวชาญช่วยเลยค่ะ
ค่ะ
ปรึกษานักจิตวิทยาปรึกษาจิตแพทย์แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ประเด็นเรื่องของว่าเลือดนี้คืออะไรอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่า ความจริงระหว่างเราคืออะไรต่างหาก
อืม
นะคะประเด็นตรงนั้นขยับต่อมาค่ะว่าถ้าเราคิดว่ามันมีเงื่อนงำลูกปิดบังอะไรบางอย่างไว้แล้วแม่คิดว่าลูกอาจจะกำลังถูกทำร้ายทางเพศถูกล่อลวงทางเพศหรือมีความสัมพันธ์ทางเพศที่แม่ไม่ชื่นชมยินดีด้วยเนี่ยค่ะเราต้องการจะสืบทราบโดยทั่วไปการเก็บหลักฐานเพื่อให้ผูกมัดได้ถึงต้นต่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีการเก็บด้วยวิธีการที่เหมาะสมถูกต้องนะคะก็เก็บไว้ในช่องฟรีซเดี๋ยวนั้นนะคะไม่ใช่เป็นการเหมือนเก็บซากที่เป็นคราบแห้งๆแล้วก็เอาไว้ในอุณหภูมิปกติค่ะ
ฟรีซไว้เลย ค่ะ ค่ะ
กรณีอย่างนี้นี่ก็คงต้อง คิดว่าหลักฐานที่คุณแม่เก็บไว้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักแล้วณบัดนี้นะคะแต่ว่าหลักฐานทางใจต่างหากที่คุณแม่อาจจะต้องไปแกะรอยออกมาให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
จากตัวลูกแล้วก็สร้างความไว้วางใจให้ลูกรู้ว่าแม่ยังคงเป็นทั้งผู้ให้ข้อมูลแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดสำหรับเขาเสมอ
รักคืออะไร